สำหรับโจทย์ข้อนี้เรามี initial boundary condition สาเหตุที่เรียกว่า initial initial คือเริ่มต้นนะคะ เพราะว่า x เริ่มต้นที่0นะคะ เราก็จะเรียก boundary ลักษณะนี้ว่า initial boundary condition แต่ถ้าไม่ได้เริ่มต้นที่0เราก็จะเรียกมันว่าเป็นปัญหาขอบเขตธรรมดาก็คือ boundary condition นั่นเองนะคะอ่ะ อันดับแรกก็ต้องพิสูจน์ก่อนนะคะว่าเป็น สมการแม่นตรงหรือไม่ m เท่ากับ 3x กำลัง2บวก 2y คูณอยู่กับ sin 2x นะคะ diff m เทียบ y ได้ ก้อนแรกได้อะไรคะ 3x กำลัง2ได้0ค่ะ ก้อนหลังได้
สอง ไซน์ของ
2 sin 2x m มีค่าเท่ากับ
ก้อนหน้าไว้
2 sin กำลัง 2x บวก 3y กำลัง2 diff m เทียบ x อ่ะ diff m เทียบ x ได้อะไรคะ2คูณ2เป็น4 diff อะไร
สี่ไซน์สองเอ็ก
ใช่ไหม2 คูณ2เป็น4ได้4 sin x d sin x diff sin x ได้อะไร diff sin x ได้อะไร diff sin ได้ cos x ฉะนั้นได้เป็น4 sin x cos x
ใช่แล้ว
เนื่องจากตรงนี้คือมุม sin 2x sin 2x มีค่าเท่ากับ2 sin x cos x อยู่แล้ว ถูกไหมคะ ฉะนั้น2คูณ2เป็น4ก็ได้เป็น4เท่ากันนะคะ ตัวนี้อาจารย์ก็จะเปลี่ยนเนาะตะกี้ คือถ้าเปลี่ยนตัวนี้ไปเป็นมุมเซตาเป็นมุม x ก็จะได้เป็น4 sin x cos x นะคะ แต่ถ้าจะเปลี่ยน sin x cos x ตัวนี้ให้เป็น sin 2x ก็คือเอา2หาร ถูกไหมคะ จะเป็นวิธีการเปลี่ยนมุมเฉยๆ ฉะนั้นเป็นแม่นตรงหรือเปล่า เป็นไหมคะ เป็นนะคะสองตัวเท่ากัน ฉะนั้น ขั้นตอนถัดไปเนาะหา fx กับ fy แล้วก็มายูเนียนกันนะคะคำตอบสุดท้าย f มีค่าเท่ากับ c นะคะ m มีค่าเท่ากับ 3x กำลัง2บวก 2y sin 2x นะคะ อินทิเกรต m เทียบ x นะคะ ก็จะได้เป็น fx ออกมานะคะ อินทิเกรตก็จะได้เป็น 3x กำลัง2 dx อินทิเกรตได้ ก้อนหน้าอินทิเกรตได้อะไรคะ 3x กำลัง2 dx ได้ x กำลัง3ก้อนหลังนะคะ2กับ y เป็นค่าคงที่ดึงออกนอกเครื่องหมายอินทิกรัลได้เลยนะคะ เหลือข้างในก็คืออินทิเกรต sin 2x dx ก็ต้องเปลี่ยน dx ตัวนี้ให้เป็น d 2x ด้วยการหารออกด้วย2ฉะนั้น2ข้างหน้าหายไปนะคะอินทิเกรต sin 2x d 2x ได้เป็น diff cos ได้ลบ sin ถูกไหมคะ ฉะนั้นก็ได้เป็นติดลบ ได้เป็นลบ y cos 2x เข้าใจไหมเนี่ยที่อาจารย์พูด เร็วไปไหม เร็วเร็วตลอดอาจารย์ไม่เคยช้าเลยนะคะ integrate ตัวนี้นะคะ ถูกไหมคะตัวนี้เนี่ยอาจารย์กระจายออกมาได้แบบนี้ถูกไหมคะใช้คุณสมบัติการแจกแจงใช่ไหมคะ integrate มีเครื่องหมายเอามีคุณสมบัติการแจกแจงค่าคงที่ดึงออกนอกเครื่องหมาย integrate ได้เนื่องจากตอนนี้เนี่ยเรา integrate เทียบ x เราดึง y ออกข้างนอกได้เลยก้อนนี้คุณ integrate ได้เลยถูกไหมเอาดึง3ออกก็ได้ ใช่ไหมคะก้อนนี้ integrate ได้อะไรคะ integrate x กำลัง2 dx ได้ x กำลัง3ส่วน3ถูกไหมคะแล้ว3กับ3ตัวนี้เป็นไงตัดกันฉะนั้นก้อนหน้าได้ x ยกกำลัง3อันนี้เข้าใจนะคะก้อนหลังนะคะคุณ integrate ไม่ได้ถ้าคุณมีมุมคือ sin คือ 2x แต่ตรงนี้มันมีแค่ x ฉะนั้นคุณต้องเอา2เข้าไป แต่คุณอยู่ดีๆคุณเอา2เข้าไปค่าเปลี่ยนไหม เปลี่ยนฉะนั้นคูณ2เข้าก็ต้องหารออกด้วย2นะคะ2ตัวนี้เศษ1ส่วน2ตัวนี้เราไม่ต้องการหมายถึงว่าเราไม่ต้องการมันในการ integrate คุณก็ดึงออกนอกเครื่องหมายอินทิกรัลไปเลยถูกไหม ถูกไหมคะ ก็จะได้เป็น ถูกไหมคะ มอง 2x ตัวนี้เป็นเซตาก็ได้ integrate sin เซตา d เซตาถูกไหม เอา2กับ2ตัวนี้ตัดกัน integrate sin เซตา d เซตาได้อะไรคะ ได้ลบ cos เพราะว่า diff cos มันได้ลบ sin แต่ตรงนี้มันมีเครื่องหมายบวกอยู่ถูกไหม คุณก็ต้องใส่เครื่องหมายลบให้เขาพอลบเจอลบก็จะกลายเป็นบวกนะคะ integrate ออกมาก็เลยได้เป็น อย่างนี้เข้าใจไหม อย่างนี้เข้าใจไหม เข้าใจมากขึ้นไหมใครยัง integrate ไม่เป็น มีไหมคะมีใคร integrate ไม่เป็นอีกไหม มีใคร integrate ไม่ได้อีกไหมคะ มีใครไม่เข้าใจขั้นตอนไหนของการ integrate ไหมคะ มีไหม integrate ตัวถัดไปนะคะ y N ของเรามีค่าเท่ากับ2 sin กำลัง 2x บวก 3y กำลัง 2ใช่ไหมคะ อินทิเกรตเทียบ y คุณก็แค่คูณกระจาย ใช้คุณสมบัติการแจกแจงนะคะ อินทิเกรตเทียบ y มอง x เป็นค่าคงที่ ฉะนั้น2 sin กำลัง 2x เป็นค่าคงที่ทั้งหมดนะคะ ดึงออกคุณก็เลยได้เป็นอินทิเกรต dy อินทิเกรต dy ได้ y ฉะนั้นก้อนแรกคุณก็เลยได้เป็น 2y sin กำลัง 2x สาเหตุที่อาจารย์เอา y มาเขียนข้างหน้าอาจารย์กลัวว่าถ้าอาจารย์เขียนเป็น sin กำลัง 2x แล้วคูณ y คุณจะนึกว่ามุมคือมุม xy อาจารย์ก็เลยจับ y ไปไว้ข้างหน้าเพื่อทำให้มันดูชัดเจนขึ้นนะคะ ก้อนหลังอินทิเกรตเทียบ y คุณมี 3y กำลัง 2 dy อินทิเกรต 3y กำลัง 2 dy ได้ y กำลัง 3 ก็เลยได้อย่างนี้ แต่ตอนที่อาจารย์บอกคุณว่าถ้ามันเป็นสมการแม่นตรงจริงแล้ว มันจะต้องมีเทอมที่ซ้ำกัน แต่ตรงนี้คุณมองแล้วมันไม่ซ้ำกัน แต่จริงๆมันซ้ำกัน เพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณมีเอกลักษณ์ตรีโกณอยู่ sin กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ จำได้ไหมที่เคย เดี๋ยวจำได้ไหมอย่าทะเลาะกันเดี๋ยวผิด กลัวมากเลย กลัวจำผิด ใช่ไหมจำได้ไหมที่เคยสอนไปคาบแรกเลย ครั้งแรกที่เราเจอกัน คุณจำเอกลักษณ์ตัวนี้เอาไว้ แล้วคุณก็ใช้การเปลี่ยนเอา นะคะ แล้วคุณมีเอกลักษณ์อีกตัวหนึ่งก็คือ sin กำลัง 2x บวก cos กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ 1 อันนี้จำเก่งมากเลย ไม่เข้าใจคือจำอันนี้ได้อันเดียวแต่ทั้งหลายทั้งปวงที่เหลือไม่ได้เลยนะคะ แต่อาจารย์จะบอกว่ามันมีเทคนิคการทำนะไอ้พวกอย่างเงี้ย จริงๆแล้วสูตร มันมีสูตร แต่พวกคุณก็เล่นจำสูตร หัวสมองคุณล้าไปหมดแล้ว ถูกไหมอ่ะตัวนี้ตอนที่คุณเรียนเนี่ย ไอ้ก้อนที่ยังเป็นมุมเซตาอยู่ คุณต้องจำ3สูตรถูกไหม แต่อาจารย์ไม่เคยจำเลย ถ้าอาจารย์เอาคอสหารตลอด ตัวนี้ได้อะไรไซน์ส่วนคอสได้ ได้ tan กำลัง 2x แต่ไม่เคยจำเลย นั่นมันก็คือสูตรหนึ่งที่เขาให้คุณจำ ถูกปะ ถูกไง มันไม่มีความจำเป็นต้องจำ คือเราไม่เคยจำมาตั้งแต่ต้นอยู่แล้ว เราเลยรู้ว่ามันจะต้องเป็นอะไร แต่พวกคุณจำมาตั้งแต่ต้น พวกคุณก็เลยจำไม่ได้ เพราะว่าถ้าจำแล้วมันจะลืม ถูกไหม ถ้าจำแล้วมันจะมีการลืม ทั้งหลายทั้งปวงเราไม่ได้ใช้สูตรนี้หรอกเราใช้สูตรนี้อาจารย์ก็แกล้งทำให้คุณสับสนไปเรื่อยใช่ไหม เนื่องจาก ตรงไหน เรามีไซน์กำลัง 2x เราจะทำให้มันเป็น cos 2x ใช่ไหมคะแต่เอกลักษณ์ตรีโกณของเราเนี่ยมันมี cos กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x ฉะนั้นเราต้องเปลี่ยน cos กำลัง 2x ตัวนี้ให้เป็น sin กำลัง 2x ให้ได้ โดยที่ใช้ตัวนี้ ถูกไหมคะคุณสามารถเขียน cos ให้อยู่ในรูป sin ได้จับย้ายข้างคุณจะพบว่า cos กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ1ลบ sin กำลัง 2x ใช่ไหมคะแล้วคุณก็เอาก้อนนี้เนี่ยเข้าไปแทนในสมการนี้ก็จะได้เป็น1ลบ sin กำลัง 2x ลบ sin กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ cos 2x นะคะก็ได้เป็น1ลบ2 sin กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ cos 2x ถูกไหมคะย้ายข้างสมการ ย้ายไปคุณก็จะได้ว่า sin กำลัง 2x มีค่าเท่ากับ1ลบ cos 2x ทั้งหมดหารด้วย2นะคะพอคุณได้อย่างนี้ปุ๊บคุณก็ เอากลับเข้าไปแทนในส่วนที่คุณ integrate ได้ ของเทอม n ตะกี้ค่ะของ fy ตะกี้ เอาเขียนตรงนี้เสร็จยังเดี๋ยวอาจารย์จะเอาออก เอางี้เดี๋ยวอาจารย์อธิบายก่อนแล้วเดี๋ยวอาจารย์ให้เขียนดีไหมเพราะว่าอาจารย์อัดอยู่เดี๋ยวมันจะไม่ต่อเนื่อง เงียบไปนึกว่าคนสอนหลับไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะพออาจารย์รู้แล้วว่าไซน์กำลัง 2x เมื่อกี้นี้มีค่าเท่ากับ1ลบ cos 2x ทั้งหมดหารด้วย2อาจารย์ก็แทนลงไปนะคะจัดรูปใหม่เห็นไหมตอนนี้เนี่ยทั้ง fx และ fy มีเทอมซ้ำไหม ซ้ำกันยังแสดงว่าจริงๆแล้วสมการนี้มันเป็นแม่นตรงถูกต้องแล้วนะคะฉะนั้นในกรณีที่มีตรีโกณเข้ามาเกี่ยวข้องเนี่ยคุณก็จะต้องมีลูกเล่นนะ มีลูกเล่นนิดนึงจากนั้นสิ่งที่ทำถัดไปเหมือนเดิมนะคะเอา fx กับ fy ไป union กันนะคะ union ตัวนี้ได้อะไร ก็จะกลายเป็น f อะเนาะ union ออกมาได้อะไรคะ x กำลังโอเค x กำลัง3ลบ y cos 2x บวก y บวก y กำลัง3เท่ากับ c เป็นคำตอบนะคะพอได้ตรงนี้เสร็จปุ๊บ ตอบยังไม่ได้เพราะ ถูกค่ะแปลว่าเราต้องหาค่า c ที่หรือพูดอีกในหนึ่งก็คือเราต้องหาคำตอบเฉพาะสำหรับ boundary นี้ให้ได้ boundary บอกว่าที่ x เท่ากับ0 y มีค่าเท่ากับ1คุณก็แทนค่าลงไป x เท่ากับ0 y เท่ากับ1นะคะจะพบว่า c มีค่าเท่ากับ1คำตอบสุดท้ายนะคะก็จะได้เป็น x กำลัง3บวก y กำลัง3ลบ y cos 2x บวก y เท่ากับ1ค่ะ